อัดวิดีโอเลยพี่น้องครับ อยู่อยู่ท้ายสนามสุดๆเลยพี่น้องครับ
นี่ เด็กหน่อยสำโรง กับอง
สามหาหาควายตัวบักง่ายนึงพี่น้องเวียดในสามสาม
มันก็เอาขึ้น
มันก็ย่างหนีพูนบักเวียดย่างพูนทุนถอดเสือจะพูน่
นี เสียบหัวสาย
สามสาม
บันสำโรงงูอ่ะเออ
ตัวผู้นอนเกลือขี้ต้มอยู่ตัวเดียวเนี่ย
กูซื้อกล้วยมาตาย
ว่า
สี่หมื่น
เพื่อมันตาย
พวก พวกนี้มันพวกนี้มันไปเลี้ยงเลี้ยงแล่นแล่นแข่งกันเด้
อืม
เป็นแข่งกันนะ
อืม
ตั้มกันแน่ยังไงเนี่ยผมเวียดมากสั่นเด้ขันใต้มันก็เป็นมันก็เอาไปเป็นเนื้อไปนะผมเบิ่งในคลิปวิดีโอมันนะบู๊ใจเวียดขนาดเลย แต่ตัวนี้โอเคตัวนี้มันมันเปรียวดีเนาะ บักใหญ่เลยเม็ดสี่สิบได้อยู่พี่น้องครับสามห้าห้าเอาเบอร์มาใส่อีกรอบหนึ่งแล้ว
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
สองเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับเสียจิตทีมงานนี่แหละครับ
ทีมงานเมืองจันทร์
ทีมงานเมืองจันทร์เมื่อพี่น้องมาว่าทั้งคนห้อย เชียร์ใหญ่มาบ่บ่มาบ่เห็นเนาะ
บ่ได้มา
บ่ได้มาหลายนัดอะไร
อืมเสียหมดประมาณนั้นเนาะ
กินกินแต่ง่วง
บ่ฝากเขามาเด้
อืม
ฝากจึงมามามันเละบอกถามมารถมันเขาบ่ได้มันมา
อืม รถ
พ่อจอดแต่ว่าจอด
รถเข้าร้อยมันเขาหยา
แต่ว่าจอดจอดอยู่ในคอกหลายตู้เลยล่ะ
แม่น
ฝากเขามาผมผมไปเมื่อก่อนก็เห็นอยู่ในรถถามว่าไปเอาง่วงซั่นฝากจึงมา
ว่า
เอ้าอยู่มาวีวีใช่ไหมยัง ใส่ตัวใด
ไหนล่ะลูกมัน
นั่นดิ มามาเจ้าบาทมันขายหำไอ้ซื้อนะเว้ยเจ้าบาท
ลูกผู
นี่ยังแม่หมื่นกว่าลูกก็สิหมื่นกว่าเว้ย
นั่นลูกไม่ใช่นะ
ขาย โทษ กูซื้อไปเลี้ยงอยู่มา มันหีมันไงลูกมัน เรื่องมันเปิดโตดอยู่
เอาเอาจะฝ่านี้เราจะสิไอ้ไอ้
อ้วนยังบ่หูจักเทื่ออยู่
ไอ้ เอาจับไปเลย
นี่แม่มึง มานี่แกมาดมนี่แม่
โอ้ย
ด่าเอ้ยหัวยังคือบ่ดมหมดแม่
เศร้าสองกันป่ะ
เคยพ่อแม่
เศร้าสอง พูดยังไงพูดเลยเว้ย พูด ห้องไปแบ่อยู่มัน ไปไปที่หนึ่งย่างครับมา ทั้งทั้งพีเลยพี่น้อง ผมลงทั้งวิ ไล่ยูทูบให้เลยพี่น้องว่าที่นี่ผมจะมีหลายตอนให้เบิ่งเด้ อุ้ย โอ้ยเดี๋ยว
วัวไข่เดียวเองไปเอามาทำไม นั่นไง ว้าวสองไข่ลูกพี่
เศร้าสอง ว่าเสียบนมันตอนอยู่ ท้ายไปแล้วพี่น้องครับ ต้นยังงามอยู่เด้อเศร้าสองเอ้ยเออสองหมื่นสองตัวผู
เออมัน มันไปลงสนามบ่ได้เลย
โอ้แม่โค้งใหญ่เลยตัวนี้ ย่างกลับย้อนกลับมาหม้องเก่าไอ้เด้อพี่น้องงัวมื้อนี้ งัวมันเข้าในสนามบ่ได้หลายมีเป็นเป็นหลายร้อยโตพี่น้องเพราะว่ารถมันติดอยู่ข้างหน้า
หารถใหญ่ๆ ไปได้จักต้นล่ะ นั่นตี แข็งกว่าเก่า
อ๋อกลับมาหม้องเก่าแล้วประเทศนี้ครับ ผมไลฟ์สดไปรอบนึงเลยพี่น้องครับ นี่ ยังรอๆเลย
ว่าบ่ ผมจะขอกูจะเขาให้มึงสูบอยู่นั่นดิ เคยบ่ เขาหายอย่างนั้นอยู่หันอยู่สอง นี่ก็บ่ถึงมึงหอก
ได้ละงัวจะขายมาแล้วบ่ งัวได้ขายมาแล้วบ่งัวอยู่ไส
โอ้นี่ขายหมดละครับ
โอ้ยหมานเลย
จับแน่เลย
นี่แดงๆ
ประตูว่าลักยาสูบเพิ่นได้อะ ใช่ คนโง่ว่าเขาแก่คน
เอาเอารถมารถเขารถเขา อืมเขารถเขา กลับมาหม่องเก่า
วนไปวนมาอยู่นี่ละ
มันลงไปได้คันข้างหลัง
เชิญ
เอา อันเรามาดีดเด้อ โอ้ยยางมันย่านควายได้นั่นควายนอนนอนขวางโลกอยู่นั่นตอนนั้นแม่ลูกเมื่อยไม่ใหญ่เมื่อย กลับมาหม่องเก่าคือเก่า โอ้ย ตัวนี้สองพันขายไปเลยตัวนี้ ตัวหน่อยสองพันเขาขายแล้วตัวนี้ ผมขายลงไล่สดอะไรได้พี่น้องตัวสองพันอ่ะ
เจ้าบัดนี้มา ว่าเขารถนะเขายังไง
เศร้า
เดี๋ยวก็ตายแล้วเลยเสื้อนี่
เท่าไหร่
เสื้อผู้นี่เออผมให้แล้ว
เท่าไหร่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 
เออ
เท่าไหร่
ตัวนี้บ่
ครับ
ครับ โอ้ยหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
หมื่นสองพันเจ็ดร้อย
ครับผม
งวดเล่เนาะ
เล่เล่ครับเล่
เล่กระเทิน
มันก็จ้าเส้นบ่เส้นแล้วผมก็บูกัน
เลขเลขก็ก็แกก็แม่ตะผู
ตัวเมีย
หมื่นสองพันเจ็ดร้อย
ครับ
หมู่บ้านหมู่บ้านไปหาไอ้พ่อคือเบียร์เราไปใส่มามือนั้น
ไปก็
พ่อต้นบุบปิดบ้านไปใส่ว่าเราไปงานงานกับปลาเปล่าบัตรบัตรสางแก้ว
เว้ยแต่ต้น แต่ต้นเราไปอันนี้เราไปงานนี้เราบ่
แสนแก้วป่ะ
เออใช่เกี่ยวแม่น
เออผมไปหาเราว่าอยู่ในงานไงวะจะไปเบิ่งงัวเราบ่มีจักโตอยู่ในคอก
เราไปลามหมื่น
ฮะ บ่เห็นว่ะ มามาเบอร์มาแล้วเบอร์มาก่อน
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสองแปดแปด
สามสองแปดแปด
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งทีมงานสั่งปี ของไผตัวนี้ตัวผู้ยังตัวตัว
ที่งานอะต้น ของลุงของลุง
ไล่ไปไหนตัวนี้
ต้องห้องสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่าบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
ปุ๋ยให้บาทปุ๋ย นี่ ที่ว่าต้นมะทายอยู่นี่
ตัว
ตัวผู้
ตัวผู้เด้อ
จากได้สี่หมื่นก็พอพัน
พอพันมันทายอย่างพี่หนึ่งพี่น้องพี่น้องง่วงพุ่นอ่ะ บุญไหวตัวพี่น้องง่วงโอ้ย ทางลงบ่ได้น้ำแน่มัน สี่หมื่นโทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับผมเบอร์เดียวกันเด้อเนาะ
เออไปได้ก็ได้
เบอร์เดียวกันเด้อมันทายยากคุณน่ะ ตัวบอกไงโอ้ย คุณน่ะ เม็ดสี่สิบปลายๆทายยากได้พี่น้องมือนี้ครับ
ลูกสามหนึ่ง
ลูกบักสามหนึ่งขึ้นว่า สี่หมื่นเด้อห้องไว้สี่หมื่น
เออเห็นพี่เขาเทือน
ตัวนี้
ด่าเขาเขาเบิ่งแน่
ตัวนี้สี่หมื่นเด้อ
แม่นบ่ดื้อ
สี่หมื่น โทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับพี่น้องครับตัวนั้นหนึ่งหมื่น กว่าๆผมผมลงคลิปไปแล้ว โอ้ย เบิ่งทีละสิว่าผมบอกเรียนบ่ได้ จักตัวใดเป็นตัวใดมุนอุยปุ๋ยเลยนี่ ตัวนี้เขาถ่ายถ่ายไปยังยังเนาะไล่สดไล่สดไปเนาะเมื่อกี้ว่าทันมามาใหม่หูอยู่นี่ เอา ชัดเจนเลยพี่น้องครับมาที่นี่บ่แม่นไล่สดไอ้บ่แม่นไล่สดเด้อพี่น้องถ่ายปกติเราเดี๋ยวจะลงให้หลายๆตอนเนาะ เอาเอาเบิ่งคนตามาน่ะสูงเมตรสี่สิบเกือบห้าสิบได้พี่น้องสูงเปิดเท่าไหร่เงา
สองหมื่นห้าพัน
ห้องสอง สองหมื่นห้าพันต้นแม่
เนี่ยทับไปแล้วสามเดือน
อันเนื้อ อันท่องแล้วท่องมาได้ไป
ทับไปสามเดือนแต่
บ้านบ้านบักใด จักบ่ฮู้
จังว่าเด้อเขาเจ้าว่ามันมาในสามเดือน
สสมโตบ่
บ่ได้เอาอันนี้เขาเจ้ามาไหม
เครื่องมันเครื่องมันบดบดเลยเครื่องมันบิดเลย เครื่องมันยุ่มยุ่มลงเลยมันมันมันบ่อ้าออกมานะ
ประกันมา
เอาประกันพร้อมเด้อม่านสามเดือนเพิ่นว่าเด้
เปิดไว้ราคาสองหมื่นห้า
สองสิบสองห้าบ่ต้องไปผสมเลยพี่น้องได้ได้เลยอีกกลางเมษายนก็ได้ได้กินน้องมันเนาะ ออกออกสงกรานต์พอดีเด้อ นี่เดือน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 สิบเลยสงกรานต์พอดีเลยกับใต้สงกรานต์พุ่นน่ะ สองหมื่นห้าเอาเบอร์มาใส่แล้วเอง
ศูนย์หก สี่
ศูนย์หกศูนย์หกสี่
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
แปดเจ็ดสองสอง
แปดเจ็ดสองสอง เขาว่าง่วงง่วงบักนั้นรถคอมบ่ ง่วงบักบักไอ้บักบาทไหมลูกได้วันไหม
ไม่ใช่
ควายงัวตายสองตัวนี่รถบ่เป็นหยังคนบ่เป็นหยัง นี่รถมันจอดพังอยู่นั่น
นะ ขายมือหาอะไร ขายมือหาอะไรหาอะไร ก็ตัวนี้ก็บ่ขาย
ขายอยู่ โอ้ย ยัง
เจ็ดไปเอาก็สิบเจ็ดร้อยไป
หาทางออกก่อนเว้ย ลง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 เข้ามึงนี่บ่ได้พี่น้องถอยก่อน แล้วสิไป สิไปทางคุณเด้อพี่น้องว่าที่นี่ ไปไปก่อน ดูคอก คอกก็ขึ้นรถหมดแล้วพี่น้องครับ เต็มรถ โอ้ย ของดีของดี คอกคอก อู้ จักสิว่าแนวใดพี่น้องครับมาเด้อ สงสารรถสงสารคนย่างเดียว อันนี้คอกผักกลาง พูดนะ เพชรบุรียโสก็บ่เต็ม โอ้คอกหลายๆอยู่เด้อพี่น้องอันนี้งัวคอกทางภาคกลางกันเด้อ โอ้ ตัวนี้ตัวผู้แอนไว้หลังแอน ก็ได้หลายอยู่พี่น้องครับทั้งพี่ทั้งทิศทิศตะวันตก ตะวันตกได้เยอะอยู่ นี่ก็เต็ม เอาใหญ่ไปเดินทางเราที่นี่เอามาตั้งอยู่ที่นี่ในคลิปนี้ก็สิเกิดเจอนี้แล้วที่นี่ ขอได้บ่น้อที่นี่ มาทางนี้กันไป เบ้ย ผมบ่ได้ ผมบ่ได้ลำบากปานใดเลยพี่น้องถ้ากันย่างๆอ้อมอ้อมเอามันไปบ่ได้มันก็ต้องต้องต้องเข้าใจสภาพกันนำแหน่
ของไผ่นี่ชุดนี่ ไหน สวัสดีครับ นี่ของเถ่าแก่เพิ่นครับเถ่าแก่ครับนี่เถ่าแก่
โอ้ ยากแฮงเนาะ
ของงามๆมีแต่ของเพิ่นนั่นแหละ
ผมถ่ายให้เราเห็นให้ถ้าคุณเราเห็นเนาะพัฒนาในที่ละถนนเอายังมาใส่เลยเนาะทรายก็ได้หินภูหินคุกก็ได้เนาะ
โอ้ยอย่ามาใส่มันสิยางไงยางไงคนมันสิหลาย
แม่นบ่ <laughs> ถึกต้น
นี่แหละดีแหละคนมันบ่หลายมันได้ขาย
งัวโค้งอะไรไปไหนต้นงัวโค้งสิ
พวกหมื่นสี่พันหา
หมื่นสี่โค้งใหญ่โค้งติดเนื้อ ผมย่างมาวันนี้บ่ได้เลยนะมันติดคนงัวติดคนติดตัวละหมื่นสี่พันห้าเด้อมีสี่โค้งสี่โต
สองตัว
สองโตเหลือตัวนี้ เมียโค้งเหลือเท่านี้แหละครับต้องผูกกันย่างบ่ได้เพื่อย่างไปเนี่ยบ่แม่นว่าสิย่างมัวเนี่ยมันจมเกือบบูด
นี่แทนหัวรถไปนั่นนั่น
โอ
ดึงยาก้
ของอ้ายเรา
แลนไปนั่นก็ถอยโยกเข้ามานั่นแล้วก็ลงนั่นมันก็ไปนั่นเลย
เหลือสองโต เอาทีมงานเฮานี่แหละครับผม พอสิกลับแล้วมาพอพอดี สี่พันห้างัวโค้ง ไปย่างรอเบิ่งเด้อมันติดลมบ่ ผมว่ามันติดติดติดลมใดได้สิว่า จะสิว่าบ่บอกกันอีกเนี่ยผมคันคนยังติดลมเลยเอาเบอร์มาใส่ไอ้ศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดตัวละสี่สิบห้าอ้าวตัวนี้รถมาแล้วเนี่ย บางทีจับบ่ได้เลย ด้านหลังนี่นี่จับให้มันเอาเลย
บ่บ่มันเขาไปนำแม่นยางเงินเหนียว
มันยัง แต่ละ
ไหลมาหาแม่มันแม่มัน
ไอ้มันเข้าที่เรา ลูกมันบ่
มันขายสองมันขายสองหมื่นสองผมถ่ายแล้วตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นสองมันนำหาแม่มันอยู่ แม่ลูกลูกแม่เนี่ย แม่นไปใส่ล่ะ แล่นตั้งเหลือที่
แต่ว่าตัวแม่มันม่าน
นี่ก็สายเนื้อครับคันบ่ขายบ่ได้เขาก็กลับได้ โอ้ยเขาก็เขาก็กลับ โอ้ยไปเบิ่งง่วงงามกันเด้ โอ้ย เจ็บว่าจังไดล่ะ เอ้าพ่อ พ่อพันธุ์ตัวนี้โอ้ย กูสิย่างเขาไม่ได้ลูกหกแปดเนาะ ลูกเคหกแปดเด้อพ่อพันธุ์ เดี๋ยวพ่อพันธุ์ลูกเคหกแปด ตั้งเดือนละ
ประมาณหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่า เคหกแปดเมตรสามสิบกับสี่สามสิบกว่ามันอยู่ในสูงมองสูง
ครับประมาณเมตรกว่านี้
ครับ
มีสิบ
ลูกหกแปด ห้องหมื่นเท่าไหร่
เปิดไว้สองพันคนนี้เก้าสองคนนี้
สองหมื่นสอง สองหมื่นสองเคหกแปดได้พี่น้องนะอายุ
ข้างครับงัวในลูกตัวที่สองก็ถึงเจ็ดเดือนดอก
ทีมงานทั้งคน ทีมงานพ่นทรายเอามาตัวเดียวเท่านี้
มาสองตัวน่ะแม่ไง
ใส่ใส่
นั่นเลยว่ามันจืดเลยเอามาพี่
ไม่ใหญ่นะบ่
เอ้ยแม่ไง
ตอนนั้นไม่ใหญ่อะไรปานใด
แม่ไงเปิดไว้ สามสามสิบแปดเนี่ยนะ
สองหมื่นสองกับสามสิบแปดแม่ใหญ่ตัวนี้อ่านเนื้อบ่
อันเนี้ย อันนี้อันงามก็ได้
โอ้งามก็ได้โอ้ยสามสิบแปด แม่สาวดินี่ แม่สาวดินี่
แม่สาวเด่น
มันแม่สาวแต่ว่า เอาไปผสมกันนาจะดีเนาะลองลองทดลองครับ ต้องต้องเสียงก่อนนะ
เออ
ลูกแม่มันสีงามไหนมันใหญ่แม่มันใหญ่ ครับ สามสิบแปดห้องไว้โอ้ย
สามสิบแปดต่อรองได้
หัวนี่สองปีกว่าๆตัวบักใหญ่พี่น้องครับ หน้าที่นี่ครับมันคือเด้อ คือเครื่องมันเครื่องคุยปูขึ้นนี่เครื่องคุยปูเนี่ยนี่ เครื่องคุยปูหาหาหาว่าได้ง่ายๆได้แบบนี้ สามสิบแปดห้องไว้ที่ม่านโพ้นซ่าเฮา เดี๋ยวจะขอเบอร์ให้เด้อตัวนี้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
หมื่นหมื่นไปเลยบ่หมื่น
ไปอยู่
ผมจะไปอยู่ไหน
เสียกล้วยไปอยู่
ผมจะไปเลยผมจะไปไล่ไปไล่สด
เออแม่น
ใส่บลูทูธพอเดือนละเทื่อเออมือพี่น้องถ้าผมบ่ติดตุลาผมจะไปเลยได้สิไปไล่สดแบบนี้ล่ะ
อ่า
ไล่สดแล้วก็ทั้ง YouTube เด้ ให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งนำกันนั่นแล้วก็
แม่น
ไปเดือนละครั้งนั่นล่ะสลับกับวาลิน
เออ
เบอร์มาใส่แล้วเบอร์เบอร์
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งทีมงานโพนไส้
ทีมงานคนซ้ายห้องนี้
สองสองแล้วก็สามสิบแปดเอาอยู่รวมกันผมแม่แม่ลูกได้พี่น้องเป็นพี่กับน้องเอ้ยกับน้องมันอ้ายกับน้องเอ้ยกับน้อง นี่ชุดที่เขาขายเลยเสียบน สีดหัวไปแล้วเนี่ย
เสียเบี้ยคือเขา
นี่นี่ขายตัวนี้ เอางาม
เรียบร้อยพี่การขายเสียบนอุบลไปเราไปสามตัวถอยมาใส่ตัวใดต่อกันเลย
ยางหัวมัน
ไปไปไหนเฮ้ย
ไอ้เขามาให้แปดพันแปดพัน
ห้องหมื่นพันนนเด้
หมื่นเอ็ดบ่
เออ
โอ้
ประกันตำหนิสุยาง
ตั้งนี่บ่ลดสองหมื่น
ร้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทแม่สาวหัวนงโหนครับ
เออแดง
ทีนี้เลยว่าอะไรตัวอะไรลูก
แดงเข้มพร้อมนี่
จักเดือนแล้ววะ
ส้นปีคือ
ชนปีเนาะความสมสูง เราบ่ย่านละยังลุยเลยพ่อใหญ่ขมิ้นหน่อยจมไม่ได้เกิบเลย
ฮะ
ลงไปเลยมันจมมันจมมันจมดินไหม
เออมันดึง
ดึงเกิบรุดมันละดีแต่ใส่รองเท้า
บือลึงครบ
โอ้ย
ยืนงาม
เอาเอาชนปีละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทแม่สาวน้อยๆทีมงานเครื่องในเฮา
ต่อได้อีก
ใส่เบอร์มาผมมาดิ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งห้า
หนึ่งสองหนึ่งห้าเอา
ประกันตำหนิสุยา
ทุกอย่างครับอยากได้โทรเอาพี่น้องครับ ขออนุญาตมื้อนี้พี่น้องมันทายบ่ได้อีทายลำบากลงไปข้างในเนี่ยบ่แม่นมันม่วนแน่นั่น
ไม่ได้แล้วจะถอดเกิบออกไม่ได้
จม มันดึงเกือบเกือบลงจมมันเกือบมันเหนียว
เหนียว เอามันเละซะแถวเป็นอย่างนี้
เสียบนไปแล้วเว้ย เอาขึ้นรถไปอุบล งัวเนื้อหน่อยเขาไปเลี้ยงต่อ ไป พ่อละแค่นี้แล้วเพราะยุด
ไปบ่ได้
นอนเลยทีนี้
แล้วเราบังมาจับ
พอหอดรถแล้วก็ร่อนจองยังเลยทีนี้ งอสายนอนนี่สั่งแง่งแต่ใดบ่ขึ้น บ่ขึ้นเลยเอาไฟ เพื่อน
ให้เราว่าเฮ้ย
งอสายนอน
จ้างนะจ้างจะปากจะบอกจ้าง
บรรยากาศมื้อนี้ก็ ผู้ดีผู้ได้ขายผู้บ่ได้ขายได้พี่น้องครับมื้อนี้ พูดนะ ตอนนี้ที่สายนอนเลยนี่ นัดหน้าก็ว่ากันใหม่มื้ออื่นถ้าแม่นผมบ่ติดธุระอาจสิไปทางร้อยเอ็ดให้เด้อพี่น้องครับ ไปขอบคุณหลายครับมารับชมครับ อือ อือ
เอามาจับปังเลยเด้อ
บ่น่าเสียกับมึงแล้ว ลุกขึ้น
จะกั้มไปหลายแล้วถืออันนี้ก็ได้
ก็เจ้าแต่จะออกหรอกเว้ยท่านี่นายทองปางงางเลยท่านี่ เออ ลุกขึ้นเออนั่นลุกเอ๊ะ มันมันปีนมันมันปีนหางไป นี่ไปขึ้นไป เอาอีนี่ ไปนอนในรถเขาอยู่ตัวนี้เอาจองเลย เอ้ยขึ้นดอก
เขาหาแม่ลูก
เอารถมาลากเอารถขึ้นเอาไป รถติดตั้งแต่พุ่นพี่น้องแต่บ้านโนนแดงพุ่นยาวไปฮอดตลาดมันเข้าไปข้างในแล้วมันสิออกบ่ได้เลยบัดนี้ครับตลาดยโสธรเอ้ยตลาดส้มป่อยน้อยมื้อนี้วันที่สามเด้อพี่น้องสาม อีกอาทิตย์หนึงก็ออกพรรษาล่ะงัวมื้อนี้ขายดีขายดีแต่ว่าเลยพี่น้อง ครับได้ราคานำใด เอ่อราคานี่อย่าลงประเด็นใดมันบ่ทันได้ขึ้นเด้พี่น้องเพียงแต่มันขายดีเด้ หมดออกพรรษาแล้วมันสิเป็นจังไดผมมีผู้ใดฮู้อย่าบอกว่ามันขายดีแหมบางช่องว่ามันเอ้ย บางช่องว่ามันขึ้นมันไม่มีทางขึ้นได้ง่ายหรอกพี่น้องครับ ที่มันขายดีเสมอเพราะว่าเวียดนามมาซอยซื้อ ครับ กำลังคนซื้อในประเทศมันก็มีส่ำนั่นล่ะ มันขายดีต้องใส่คำว่าขายดีเด้ ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งครบคืนไลฟ์สดเด้อพี่น้องครับ